วันนี้แม่นางมาเข้าร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารแบบจีนโบราณเลย สวยงามมากๆ อาหารก็คือดูดีมากๆเลยค่ะ นี่ บรรยากาศร้าน มากับน้ำแกงชามแรกนะคะ กระดูกหมูแล้วก็ต้มซุปแบบนี้เชงเชง ของที่นี่เขาจะไม่เค็มนะคะ เชงเชง แล้วก็เน้นเรื่องของกินแก้ร้อนในด้วย คุณสามีบอกว่าอร่อยมากๆ นั่งกันเป็นโรงเตี๊ยมเลยแบบนี้ น้ำแกงของเกดนะคะ แบบนี้ อ่า ให้ดู แต่มันร้อนมากเลย อันนี้เป็นมันเนอะ มีมัน เราสั่งไม่เยอะเพราะว่า กินมาแล้วบ้างนะคะ กินเยอะไม่ไหว มาเป็นกุ้ง
แปลกดีนะ
กุ้งผัดแบบแนว เผ็ดๆเนาะ เปรี้ยวเผ็ดแบบนี้ แต่เป็นกุ้งตัวจิ๋ว ไม่ได้อย่างที่เราคิดตอนแรกนึกว่านึกกุ้งตัวใหญ่ แล้วก็มีปลา เขาเรียกว่าอาหารเสริมแคลเซียม <laughs> สั่งมาก็จะมีกาน้ำชา ใส่น้ำชามาแบบนี้ กินน้ำอุ่นๆไว้ดีที่สุดค่ะ กาน้ำชาแบบอันใหญ่นี้นะคะ ตกลงเรารู้แล้วนะคะ ว่าคืออาหารหูหนาน ถามมาเรียบร้อยแล้วค่ะ หูหนานก็คือจะกินอาหารค่อนข้างจะมีเผ็ดๆแบบนี้ แล้วก็เลยเขาเลยถามว่าเราจะเอาข้าวไหม เพราะต้องกินกับเผ็ดๆนะคะ เดี๋ยวจะชิมตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า มันเป็นมีผสมมีปลา มีกุ้งด้วย อุ้ย อันนี้ มันมันเผ็ดเผ็ด เผ็ดมากนะ ที่เขากินได้เห็นกินเผ็ดมากพริกนี่คืออื้อเลย พริกของเขาเผ็ด แต่มันอร่อยนะเค็มๆหอมๆ กินเสร็จเรียบร้อยเหงื่อแตกเลยนะคะ มันทั้งเผ็ดแล้วก็มันแบบ แต่มันก็นัวนะ อร่อยดีค่ะ เมนูหน้าร้านมีแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเมนูหัวปลา แล้วถ้าใครเลือกเมนูไหนก็หยิบ สีสีเนี่ยเป็นไม้ๆไปจิ้มให้เขาดู แบบนี้ค่ะ เมนูเมื่อกี้ที่เกดเลือกแบบนี้ อืม มีแบบนี้ด้วยนะคะ อืม น้ำแกงก็อร่อยมากๆ เชงเชง เป็นเหมือนชั้นๆแบบนี้ด้วย บรรยากาศร้านนะคะ สวยไหมคะ สไตล์จีนเลย อันนี้ค่ะ ชื่อร้าน